ในการฝึกซ้อมก็เป็นเรื่องโครงสร้างหลักๆนะครับของการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะอันดับแรกก็เรื่องของการรับนะเกมการรับเสิร์ฟเราต้องมีการรับเสิร์ฟที่ดีนะครับ ทุกคนก็มีความตั้งใจนะครับก็ประสบความสำเร็จในในเรื่องของการฝึกซ้อมรับเสิร์ฟแล้วก็การเสิร์ฟวันนี้เราเสิร์ฟนะให้โฟกัสไปที่เป้าหมายนะครับว่าเราจะเสิร์ฟไปที่จุดไหนตำแหน่งไหนนะซึ่งแล้วก็ speed การควบคุมความเร็วในในการเสิร์ฟแล้วคุณภาพในการเสิร์ฟก็จะเห็นว่ามีการทำโทษบ้างนะแต่ก็ก็ทำเรียกว่ามันเป็นการฝึกฝนทางจิตไปด้วยในขณะที่เราฝึกซ้อมทางเทคนิคก็คือ psychology skill training แต่การฝึกฝนทางจิตเนี่ยมันจำเป็นต้องฝึกนะให้นักกีฬาเขามีความคุ้นเคยกับสภาวะของความกดดันแล้วก็ความเครียดนะเมื่อเจอสถานะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ซึ่งเราก็กำลังพยายามทำอยู่ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับนะตอนนี้ ในส่วนของ การเตรียมตัวต่อไปก็คือการเตรียมของเราให้ดีเช่นเรื่องของระบบการลุกนะว่าเราจะลุกยังไงนะเรื่องของระบบการรับวันนี้ได้ได้ซ้อมแผนการรับว่าเราจะรับตบยังไงเราจะ รับรับตบแล้วจะเราจะลุกกลับยังไงนะครับอันนี้ก็ก็ได้เตรียมตัวแผนการเล่นเอาไว้ว่าเล่นกับทีมญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เล่นง่ายเพราะว่าเขามีขีดความสามารถที่สูงในตัว key player ของเขาทั้ง outside hitter แล้วก็ opposite ซึ่ง ทำคะแนนได้ดีมากนะครับเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษถ้าบอลแรกเขาเข้าเขาจะเล่นอะไรใน setter rotation หนึ่งถึง rotation หกถ้าบอลแรกไม่เข้าเขาจะเล่นอะไรลักษณะการเล่นเป็นยังไงเขาจะตียังไงเรารับตบแล้วเราจะลุกกลับยังไงให้มีประสิทธิภาพก็เป็นความเข้าใจเกมในในใน game plan ที่เราวางเอาไว้นะครับก็นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจได้ดีนะครับแล้วก็แผนสำรองเราก็ต้องเตรียมว่าถ้า เขาไม่ได้เล่นในตามแผนที่วางเอาไว้เขาจะเล่นยังไงซึ่งตอนนี้ทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นนะครับเราได้ศึกษาแผนและวิธีการเล่นของทีมญี่ปุ่นในหลายเกมในใน VNL ที่เจอกับเราด้วยเจอกับทีมอื่นด้วยและแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่เจอกับเซอร์เบียเมื่อวานนี้ซึ่ง ทุกคนก็ทำงานกันได้ดีนะครับ พวกเราก็ทำได้บรรลุตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้คือเราผ่านรอบ สิบหก ทีมมาแล้วนะการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในแต่ว่าพวกเราเต็มที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมของเราอย่างเต็มที่ศึกษาคู่ต่อสู้การเตรียมร่างกายให้ทุกคนมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็คุณภาพทางเทคนิคที่ดีนะทั้ง individual แล้วก็ในระบบการเล่นเป็นทีมซึ่งพวกเราก็เต็มที่กันหมดนะครับก็ แต่อะไรก็เกิดขึ้นเราก็ยอมรับหมดนะเป็นเรื่องของกีฬาเราก็พยายามที่จะทำอย่างดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ติดตามชมและเชียร์แล้วก็พร้อมกับให้กำลังใจกับพวกเรานะครับพวกเรามีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับแล้วก็ มาเชียร์เราที่สนามทุกคนก็จะเต็มที่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ